แมคโดนัลด์สวัสดีครับ เช้านี้จะรับอะไรดีครับ
เออ เออ คือ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่นั่นมีตำแหน่งงานว่างอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีว่างนะครับ
คือฉันลำบากจริงๆนะ ช่วยฉันหน่อยนะคะ
นี่คุณกำลังทำให้ผมลำบากใจอยู่นะ
ขอร้องล่ะ ให้ฉันทำอะไรก็ได้
งั้นเอางี้ ฉันมีอยู่หนึ่งงาน แต่มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง พอดีตำแหน่งเนี่ยเพิ่งว่างไม่นานมานี่เอง เดี๋ยวรายละเอียดฉันจะบอกเธอทีหลังละกันนะ
คืนที่หนึ่ง โอ้โหย อะไรอะ เอาเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน Five Nights at อ่า McDonald's นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเราก็มาทำงานที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูเหมือนที่ทำงานที่นี่จะไม่ธรรมดาเลยนะคะ ในเจ้าตัว McDonald's เนี่ยก็จะมีการ์ตูนทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ จะมีเป็ด มีตัวม่วงนะคะ มีตัว McDonald's แล้วก็มีตัว อะไรวะ โจรโจร โอเค ในเกมนี้นะคะ ก็จะมีระบบชาร์จไฟด้วย ก็เหมือนแบบเฟรดดี้นะคะ ที่จะมีแบบไขลานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบเป็นกดปุ่มไล่นะคะ ตรงนี้ด้วย ก็ต้องคอยดูให้ดีๆ โอ้โห นี่ห้องอะไรเนี่ย ห้องใกล้ๆห้องเราด้วย โอ้โห เงื้อมือมาทำไม เฮโย จะจัดคอนเสิร์ตเหรอ อุ้ย แบตเตอรี่ก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือเจ้าตัวโจรนี่เองที่แป้งบอกเมื่อกี้ อุ้ย ฉันได้ยินเสียงใครร้องไห้ ใคร ใครร้องไห้ ร้องทำไม ไม่ร้องนะ อืม อุ้ย ตอนนี้มีคนร้องไห้นะคะ โอ้โห แม็กอย่าเพิ่งออกมาลูก ยังไม่หิว ยังไม่หิว ยังไม่อยากได้ชุดแฮปปี้มิล เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรารอ โอ้โห ตัวม่วงออกมาแล้ว โอเค ตัดไฟก่อน ตอนนี้ห้องน้ำก็ กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยนะคะ <laughs> สองคนนี้กำลังเดทกัน โอเค ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ในตอนนี้ ก็เราได้แต่ไขลานไปเรื่อยๆ แบตเตอรี่นี่ค่อนข้างจะลดเร็วเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไม่ยอมอยู่คนเดียวเด็ดขาด เฮ้ย สวัสดีเพื่อน นายสองคนเป็นไงมั่ง กินเฟรนช์ฟรายกับ เอ่อ แม็กหมูเหรอ แม็กหมูซามูไรใช่ไหม อืม มีถังขยะด้วยนะคะ กินเสร็จแล้วอย่าลืมทิ้งขยะด้วยนะ เฮ้ย อึบ อุ๊ย ลูก ออกไป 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 หื โผล่ขึ้นมาเป็นกายกรรมเปียงยางเลยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ดูความผิดปกตินะคะ อันนี้เนี่ยเป็นห้องเป็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้องของเราก็ยังคงรอดพ้นอยู่นะ โอเค อุ้ยลูก ทำไมอะ เอาเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แป้งก็ได้ไปเล่นมาถึงประมาณตีสองแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้เราลืมดูไปเลยว่าห้องนี้เนี่ยมีตู้เซฟลับอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าห้ามคนผ่าน เหมือนแมคโดนัลล์มันแขนมันหายไปไหนแล้ววะ อุ้ยมีเสียงร้องไห้ตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก โอ้โห ขับไล่วิญญาณก่อน โอ้โห ใครร้องไห้ นี่ ตัวม่วงมันร้องว่ะ นี่ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดพีคเลย เพราะว่า ห้องของเราเนี่ย แม่งเชื่อมกับ สามประตูเว้ย จะบ้าเหรอ แต่ก่อนสองประตูนี่ก็จะตายอยู่แล้วนะ ว้าย อะไรวะ ตัวเดิม โอ้โห ตอนนี้เราเหลือแบตอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะยายม่วงนี่ก็ร้องไห้ครวญครางมาก ว้า มึงล็อกปะเนี่ย ตีสามผีโผล่ปะเนี่ย เอาเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยแป้งจะปฏิญาณกับตัวเองว่าตีสามเนี่ยฉันจะไม่เปิดประตูเว้ย จะดูว่า มันจะมีใครโผล่มาเปล่าวะ แบตหมดนี่เราไม่กลัว เรากลัวอย่างเดียวคือ กลัวมันโผล่ เผื่อแบบเกมมันล็อก เกมมันล็อก นั่น มาหน้าประตูอีกแล้ว ตลอด อย่านะ อย่ามายุ่งกับฉัน เดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน อยู่ไหน ไอ้ม่วงอยู่นี่ ไอ้โจรอยู่ไหน อุ้ย มันมีเสียง เฮ้ย แบตจะหมด เปิดก่อน เปิดก่อน แบตจะหมดเว้ย โจรอยู่ไหนโจร นี่ ขับไล่ เฮ้ย โจรอยู่ไหนวะ อะไรไง ชีวิตกู เกลียดมึง กูเกลียดมึง ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย เอาเป็นว่าครั้งสุดท้ายแล้วกันนะตรงนี้ เราจะไม่เล่นละ เดี๋ยวเราจะปิดปิดเปิดเปิดไปนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราลองใช้กลยุทธ์การปิดหมดละ แบตมันแบบหวบเร็วมาก โอ้โห ดู ดูป้ายนี่สิ กระดาษพวกนี้กำลังเต้นกันอยู่ พวกแกล้อเลียนฉันงั้นเหรอ อย่ามานะเว้ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้เราอยู่ประมาณตีสามแล้วนะคะ นี่ก็เฮโยอยู่นั่น โอ้โห ห้องน้ำหญิงเปิดอยู่นะเมื่อกี้เราเห็น โอ้โหโหย เต็มเต็มออกไป ออกไป ไป อุ้ยนี่เราปิด โอ้โหย แม็ก โอ้โห อีม่วงหลอย <laughs> เดี๋ยวนะคะ เราต้องใช้นี่ไล่ผีก่อน โอ้โหย คือมันจะมาอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โห เต็มหน้าประตูเลย ไปเถอะ ที่นี่ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย เช็คก่อน จะบอกว่าไอ้มือของแมคโดนัลล์ที่มันยื่นออกมา ถ้าสมมติว่ามันลดลงเรื่อยๆ มันจะค่อยๆคลานออกมาเรื่อยๆนะคะ โอ้โห เปิดค้างไว้มึงยังไม่ไปอีก โอ้โห แบตหมด บ้าไปแล้ว ยังไงดี ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว ฉันอยากออกไปจากที่นี่ เฮ้ย ทำไงอ่ะ เฮ้ย จะมาก็รีบมาดิ จะโอ้โห ตาวิเศษเห็นนะ เห็นนะ สวัสดีจ้า แกมาทำงานที่นี่เหรอ แกเป็นคนใหม่ใช่มิ อือหือ สยองไปป่ะ ออกปะ โอ้โห ฉันก็มานะ พวกเรามาต้อนรับแก เฮ้ย แล้วสรุป ตายปะเนี่ย ฉันได้ยินเสียงเดินว่ะ ตายปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย <laughs> ชนะเฉย เฮ้ย ฉันผ่านเว้ย เย้ ยังไงวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล หัวหน้า ช่วยฉันด้วย มันอยู่เต็มไปหมดเลย ฉันไม่รู้จะออกจากที่นี่ยังไง มีเสียงร้องไห้ มีเสียงฝีเท้า ฉันไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว ช่วยฉันออกไปที ฉันขอลาออก
เฮ้ย เธอจำไม่ได้เหรอ เราตกลงกันแล้วนี่ ว่างานนี้จะต้องทำให้ครบห้าวัน และนั่นหมายความว่าจะไม่มีใครไปรับเธอเป็นอันขาด
ไม่จริงอะ ไม่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ช่วยด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล